สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จุ๋มก็จะให้เพื่อนๆดูต้นรวยล้นฟ้าที่จุ๋มซื้อมานะคะ ตอนแรกนะคะ จุ๋มก็ได้ต้นนี้มาค่ะ อ่า ต้นนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาไลฟ์สดใน Facebook นะคะ แล้วก็จุ๋มก็ได้มาตอนได้มานะคะ เขาจะก้านยาวนะคะ ประมาณสามใบนะคะ แต่ว่าพอมาถึงจุ๋มเนี่ยเขาก็เหี่ยวหมดเลยทั้งสามก้านนะคะ ก้านหักหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในการสั่งต้นไม้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ คือ รู้สึกแม่ค้าเขาอาจจะห่อมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยหักหมดเลย จุ๋มก็เลยตัดหมดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็ งอกขึ้นมาใหม่นะคะ อ่า พองอกขึ้นมาก็เป็นสี สีออกอ่า ส้มๆแดงๆเลยนะคะ แล้วก็ กระดูกเขาก็ ขาวๆนะคะ นานมากเลยนะคะ กว่าที่เขาจะมีใบแรกนะคะ ใบแรกคือใบนี้กว่าจะโผล่ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ตัดไป แล้วก็เกิดใบนี้ขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็เมื่อวานจุ๋มเพิ่งเห็นนะคะ ว่าเขากำลังจะเกิดหลอดหลอดใหม่นะคะ นี่อันนี้จุ๋มซื้อมา ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบห้านะคะ เดือน กันยายนนะคะ นี่ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเลี้ยงกันใหม่นะคะ อันนี้ตอนแรกจุ๋มก็ไม่ทราบว่าเป็น รวยล้นฟ้านำเข้านะคะ แต่ว่าถามแม่ค้าอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้ของเขาเป็นนำเข้า อ่าโอเค ทีนี้จุ๋มก็เลยอยากได้รวยล้นฟ้าของไทยนะคะ อยากจะมาเปรียบเทียบกัน ก็เลยไปร้านขายต้นไม้นะคะ แล้วก็เจอต้นนี้ อ่า เจอต้นนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกแม่ค้าบอกว่ารวยล้นฟ้า จุ๋มก็บอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ารวยล้นฟ้าเนี่ยกระดูก น่าจะต้องสีขาว อ่า ก็เปิดอินเทอร์เน็ตกันนะคะ เปิด YouTube เปิดอินเทอร์เน็ตกัน แม่ค้าก็เลยบอกว่าเออตอนนี้ก็เริ่มไม่แน่ใจ หรือว่าคนขาย คนขายที่แม่ค้าไปรับมาน่ะ เขาจะบอกผิด อ่า แม่ค้าก็เริ่มเริ่มงงๆนะคะ เพราะว่า กระดูกมันไม่ได้สีขาวเหมือนในรูปที่เราดูกันในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ และจุ๋มบอกว่าอันเนี้ยคือมิ่งมงคล อ่า จุ๋มก็เถียงแม่ค้านะคะ ว่าอันเนี้ยคือมิ่งมงคล แม่ค้าเขาก็แบบ ก็ อาจจะมิ่งมงคลหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็โอเคล่ะ สุดท้ายจุ๋มก็เถียงเขามาชนะนะคะ เขาบอกว่าเออเออสงสัยน่าจะเป็นมิ่งมงคลแหละนะ สงสัยว่าแม่ค้าที่เขารับมาอีกทีนึงเนี่ย อาจจะบอกชื่อเขาผิด จุ๋มก็เลยได้ต้นนี้มานะคะ ด้วยความดีใจว่าจุ๋มได้มิ่งมงคล ไทยมาแล้วนะคะ เพราะว่ามิ่งมงคลมิ่งมงคลที่จุ๋มได้มาตอนนี้เนี่ย ก็เป็นมิ่งมงคลนำเข้าเหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้ พอเอามา ถ่ายรูปลงใน กลุ่ม Facebook นะคะ ถามผู้รู้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่มิ่งมงคลนะ อันนี้ก็คือรวยล้นฟ้านำเข้า อ้าว เอาเข้าไป <laughs> สุดท้ายแล้วนะคะ จุ๋มก็ ก็เลยได้รวยล้นฟ้ามาอีกต้นหนึ่ง ก็เป็นรวยล้นฟ้านำเข้าเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรวยล้นฟ้าที่มาจากประเทศจีนนะคะ อ่า ตกลงแล้วทั้งสองกระถางของจุ๋มเป็นรวยล้นฟ้านำเข้าหมดเลย จุ๋มยังไม่ได้รวยล้นฟ้าไทยเลยนะคะ ก็หมดเงินไปเยอะแล้วนะคะ เออ แต่ ก็สวยดีนะคะ สวยดี อ่า ไม่ใช่ว่าจะจะไม่สวยนะ ก็สวยนะคะ ก็สวยอยู่ แต่ว่า คือเราเนี่ย ตั้งใจหา อ่า รวยล้นฟ้าไทยนะคะ แต่ว่าพอได้มาเป็นของนำเข้าเนี่ย คือถ้าเกิดรู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นนำเข้าเนี่ยก็โอเคใช่ไหมคะ อ่า แต่แม่ค้าเขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ เขาก็อาจจะรับมานะคะ เขาก็เลย เขาก็ไม่ได้มาหลอกลวงเราหรอกเนาะ คนนี้นะคะ คิดว่านะ แต่ว่า เจ้าคนนี้อะค่ะ ที่ไลฟ์ขายใน Facebook เนี่ยค่ะ คือจุ๋มเนี่ยถามเขาว่ามีรวยล้นฟ้าไหม เขาก็หยิบต้นนี้มาเลย เขาน่าจะแจ้งสักนิดนึงนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นรวยล้นฟ้า อ่านำเข้าอะไรเงี้ยค่ะ ต้องต้องแจ้งลูกค้าเนาะที่จริงอ่ะ เพราะว่าบางคนเขามือใหม่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ อ่า นะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ ว่าตอนนี้จุ๋มมีรวยล้นฟ้านำเข้าสองต้นแต่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายกับรวยล้นฟ้าไทยนะจุ๋มว่านะ เพราะว่าที่จุ๋มไปดูนะคะ รวยล้นฟ้าไทยเขาจะมีกระดูกสีขาวนะคะ แต่รวยล้นฟ้าต้นนี้เนี่ยนะคะ มีพี่ในกลุ่ม กลุ่มบอนสีเนี่ยค่ะ เขาก็ถ่ายรูปนะคะ ตอนที่ต้นนี้เนี่ยโต โตแบบ อาจจะกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ กระดูกเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็หน้าตาก็ใกล้เคียงรวยล้นฟ้าไทยนะคะ อ่า แต่ตอนนี้คือเขายังไม่ได้กัดสีนะ คือกระดูกนี่จะเขียวชัดเลย จุ๋มก็เลยหลงเข้าใจผิดว่าเป็นมิ่งมงคลเลย จุ๋มนี่ก็มือใหม่นะคะ เพิ่งเข้าวงการมาได้แค่เดือนเดือนกว่าเองนะคะ ก็ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะมากเลยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ว่าเวลาเพื่อนๆเห็นต้นนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ารวยล้นฟ้าเนี่ย มันคือรวยล้นฟ้านำเข้านะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ